ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปข้างบนไปหาเพื่อนนะคะ และต่อจากนี้พี่ก็กำลังสอนเพื่อนเล่นสกีนะคะ เพียงล้มไปแล้วหนึ่ง กึกกึก และแล้วความพยายามของเธอก็ไม่เพียงพอเท่านี้ พยายามที่จะลุกแล้วลุกอีกต้องมีเพื่อนอีกคนเข้ามาช่วยนะครับ ลุกขึ้นครับ สู้ไหมครับ สู้ไหมครับ ลุกแล้วครับ ลุกแล้ว เป็นไงครับ ยืนได้ครับผม แล้วเพื่อนสาวของเราก็กำลังจะลงมาช่วยอีกคนนะครับ และดูผลงานต่อจากนี้จะเป็นไงบ้างติดตามเลยค่ะ เพื่อนเราเริ่มแล้วครับ มึงต้องทำอย่างนี้เว้ย มึงต้องทำขาอย่างนี้ ทางออกอย่างนี้ แล้วกำลังทำขาเป็ดอยู่เลย โอ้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 เป็นไง ไปครับไป ไป ดี ดีมาก เออ อย่างนั้นแหละแก ดี ดี ดีที่สุด อ่าครับครับ ตามไปแล้วครับ เอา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 เซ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  คันเต้นล้มไปแล้วครับหนึ่ง <laughs> เกือบจะดีแล้วครับ แล้วสุดท้ายก็จบที่ตรงนี้